สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ มาติดตามรับชมกันต่อนะครับ ตอนนี้ก็ เดินทางมาถึงแล้วครับ สำหรับ พระเอกของงานครับ ในขั้นตอนของการ กู้รถแบ็คโฮ KOMATSUpc130 ทีมงานรถวินครับ ทีมงานช่างอุ้ย บินตรงจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ นี่ช่างต่อช่างบอยกับช่างต้นสวัสดีครับสวัสดีครับ คนอื่นไปไหนหมดนี่
ครับเพิ่นอยู่หน้างาน
โอ้เข้าไปดูหน้างานแล้ว ออกงานอีกแล้วครับ ช่างบอยออกงาน รับรองว่าจะต้องดุเดือดอย่างแน่นอนนะครับนี่คือเจ้าขวัญใจสะใภ้ชาวนาครับ ช่างอุ้ยน่าจะอยู่ ในหน้างานครับไปเดี๋ยวไปดูกัน รถวินจะลงตรงไหนเนี่ย ฮะเสีย
มองนี่
นี่แหละครับนี่ละ
โอ้เข่าหนีเลยเนาะ
แม่นครับ แต่ว่าบ่รู้คือกันเพิ่นว่าสิดึงขึ้นทางพุ่นก็มันทางพุ่นมันเข้าได้อยู่แต่ว่า ต้อง รถยางเอาไหมครับ
อ๋อ
มันเข้าบ่ฮอด แม่นครับก็ปั่นมองวงทางคอนกรีตมันสั้นครับ
แสดงว่าช่างอุ้ยไปดูเส้นทางอยู่
เปิดหนีก่อนจังสิไปเบิ่งพุ่น
ครับ
เฮ็ดกันนั่นก็เดี๋ยวแม่โคออกไปแต่งทาง ยินลงครับ
โอเคโอเค นี่ครับ โอ้ย้อนแสงย้อนแสง เดี๋ยวไปดูข้างในครับ นี่จะเดินเข้าไปตรงนี้แล้วครับ ที่เห็นนั้นก็จะเป็นทางด้านของแคท 313 D2 GC นะครับที่กำลังขยับตัวตอนนี้ นี่คือ จุดที่รถแบคโฮนะครับจม มาช่วยคันเล็กนะครับ สาเหตุของการจมเนี่ยมาช่วยคันเล็ก มาช่วยคันนี้ครับ ช่วย2คัน ขึ้นไปแล้วคันหนึ่งเหลือคันหนึ่ง แต่ว่า จมซะก่อนนะครับ รถขุดจิ๋ว ก็ยังติดอยู่นะครับ KOMATSUpc130 ของทีมงานเสียออฟ รถดัมซิ่ง ช่างอุ้ยไม่เห็นครับน่าจะไปดูเส้นทางอยู่ เห็นแต่ทีมงาน นี่ครับสภาพที่จมอยู่ตอนนี้ ค่อนข้างน่ากลัวเลยครับ ติดหนักเลยอยู่ในลักษณะเอียงไปทางด้านขวา เอียงเยอะเลยครับ เฉียง 45 องศาเลย ฝั่งของแคท นะครับแคทนี่ของเซียนนนท์ กำลังระดมท่อนมะพร้าวนะครับท่อนซุงเข้ามา ในพื้นที่ โอ้นู่นครับช่างอุ้ยอยู่นู่น นี่ครับตองสองตองเสียตองกับช่างตองสวัสดีครับสวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วเรา ถ้าไม่โหดจริงเราจะไม่เจอช่างตอง
ของเจ๊อาจารย์
ใช่ไหมช่างตอง
ใช่ครับใช่ครับ
นี่โหดหรือยังนี่โหดหรือยัง
ก็อาจจะโหดอยู่นะพี่
สังเกตเลยครับ ถ้างานไหนช่างอุ้ยเอาช่างตองไปด้วยเนี่ย รับรองครับ ดุเดือดเลือดพล่านแน่นอน แน่นอน
สงสัยจะได้ครั้งคืนนี้นะดูทรงแล้ว
อ๋อดูทรงแล้วน่าจะได้ค้างอยู่นี่ ช่างอุ้ยอยู่ด้านหลังรถแมคโครครับ มีจมมา1 วัน 1 คืนแล้วครับ แดดเริ่มส่องแล้ว เดินอย่างระมัดระวังแล้วครับ พื้นที่ตรงนี้ รถไถจม2แมคโครเล็กจม2แล้วก็นี่แหละ130นี่แหละรวม5คัน เหลือแคท ที่ยังไม่จม
อย่าแล้วครับสิครับไม้ตายสุดท้ายครับอันนี้
แล้วรถวินก็มาด้วย
เท่าไหร่ครับรถบินครับ
<laughs> รถวิน เหลือรถวินอีกคันนึง เป็นไงเสียนนท์ เหนื่อยไหมครับ <laughs> ยกลากเข้าไป แต่รู้สึกว่า ไม้มันจะสั้นไปหรือเปล่า ทีมงานหั่นมา สั้นไปหรือว่ามันหั่นได้จำนวนจำกัด นะครับ นู่นครับช่างอุ้ย จับสายจับเชือกให้ทีมงานอยู่ สุดยอดครับ ตอนนี้กำลังลำเลียงไม้นะครับมาทำเป็นไม้หมอนให้ตัวเองครับ เพื่อที่จะ เดินขยับเข้ามา ให้ใกล้ KOMATSU มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะขุดดินโดยรอบออก
ขาหมูว่ะกาฬสินธุ์ว่ะขาหมู
ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีการกู้นะครับ
ตื่นสามารถคุณได้ก็ไม่รู้ว่าติดตัวว่า
ตราบใดที่รถวินยังไม่ลงเทรลเลอร์ก็ ยังอยู่ในช่วงของการเตรียมการครับ นี่ครับ ด้านขวาของตัวรถ เอียงหนักครับ
ไหลลงเลยบ่ โอ้ เจ๊ลบลูนี่แล้วบ่ยิงกันไหลลงนี่เราก็
ดินนี่ค่อนข้างเละเลย นะครับ
ไหลลงมาเลย
สภาพพื้นที่นั้นน่ากลัวเลยครับ <laughs>
ไม่ไหวจริง
เอาอย่างมากก็เสียเอาห่อมายกเลยวะที
แม่นเอา200มายก
โอ้ โอ้ห่อนี่รถแมคโครหัวห่อ
แม่นครับ
นึกว่าห่อเฮลิคอปเตอร์
เอาตัวใหญ่มาหยัก
น้ำมันเข้าไปบ่ครับนั่น
ยังครับยังท่าน
บ่มีเนาะ
ครับ คือมันอยู่แต่ภายนอก
ปลอดภัยอยู่นะครับ
เพราะว่าข้างล่างมันเป็นแผ่นกันอยู่กับบัดนี้ทีนี้เขาไปอัดรูแล้วทำ
น้ำมีแค่ข้างนอกก็ซื้อเนาะ
นี่ครับข้างนอก
น้ำนี่มีแค่บริเวณโดยรอบเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวหลายคนตกใจ หยุดแล้วครับ หยุดแล้วรอรถวินเข้ามา นี่ครับในส่วนของรถขุดจิ๋วนะครับ มีร่องรอยครับมีร่องรอยการขุดนะครับ ขุดบริเวณโดยรอบตัวเอง โอ้แต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลครับ นี่ก็เข้าตำราอีกแล้วครับ ยิ่งดิ้นยิ่งจมอีกแล้ว สำหรับ รถขุดจิ๋วคันนี้ แม่ ทรหดจริงๆครับงานนี้ครับ ภารกิจนี้ยาวไกลแน่นอนครับ บอกได้เลยว่าเกมยาวหนังชีวิต เนี่ยครับ อยู่ท่านี้เลยครับ ดูร่องรอยการดิ้นนะครับนี่ควันจากท่อไอเสียครับ ควันดำปีเลย โอ้โห นี่น้ำหนัก ไม่ต่ำกว่า3 ตันแล้วครับ เจอดินดูดเข้าไปอีก งานนี้จะจบที่รถวินหรือเปล่า หรือว่า รถวินขึ้นแล้วก็หมดหน้าที่ แต่ไม่แน่ครับรถวินนี่เขาก็จะทำการ ดึงแถมให้นะครับส่วนนี้ อ้าวเสียเปาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เสียเปามาแล้วครับ เสี่ยใหญ่ใจสปอร์ตครับ ทั้งตัวใหญ่ทั้งใจใหญ่
เจ้ามาทางไหนเจ้าทางเนี่ย
บรรยากาศช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรครับผม มีแค่ พี่แคทนะครับ เสี่ยนนท์ลำเลียงท่อนไม้เข้ามา ทำเป็นไม้หมอนเพื่อเดินเข้ามาประชิดตัวKOMATSUpc130 ทีมงาน เสี่ยออฟรถดัมซิ่งนะครับ เป็นกำลังใจครับ ปฏิบัติการเต็มรูปแบบ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ